ที่อาศัยกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วเขตชายแดนประเทศพม่าแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา เราทำได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด แล้วกับการน้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในการดำเนินงานตามหลักปรัชญาวัตถุประสงค์เป้าหมายระยะเวลาเป้าหมายและงบประมาณที่ชัดเจนซึ่งทุกๆโครงการนั้นจะมีประธานชมรมเป็นผู้รับผิดชอบโครงการและนอกจากนี้ชมรมของเรามีการดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดชมรมเรามีแนวทางในการดำเนินงานตามหลักสามกสามยุทธศาสตร์ดังนี้หนึ่งกกรรมการกรรมการกรรมการประกอบไปด้วยสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากส่วนที่สองกรรมการระดับอำเภอนำโดยนายอำเภอท่าสองยางผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพัฒนาชุมชนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตานและส่วนราชการอื่นๆส่วนที่สามคณะกรรมการดำเนินงานประกอบไปด้วยประธานรองประธานคณะกรรมการอีกสี่ฝ่ายซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากท่านนายอำเภอท่าสองยางถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
กกรรมการ
โดยคณะกรรมการของเรามีวาระในการดำรงตำแหน่งสองปีจะมีการเลือกตั้งในเมื่อเมื่อวาระมีระเบียบข้อบังคับในการดำรงตำแหน่งชัดเจนและคณะกรรมการของเราเป็นผู้ที่สี่เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับคณะกรรมการของเราเรามีการประชุมเดือนละหนึ่งครั้งถึงแม้ที่ผ่านมาตำบลแม่ต้านของเราจะเป็นพื้นที่สีแดงแต่เราไม่เคยย่อท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะหัวใจเราคือ
To be number one
เรามีการประชุมโดยผ่านระบบออนไลน์ประชุมมาแล้วสี่ครั้งและมีคณะกรรมการเข้าร่วมเหมือนกันครับซ้อนที่สามมีการจัดเก็บข้อมูลสมาชิกผ่านระบบ Google Sheet และจะทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง
กอที่สองกอกองทุน
กอกองทุน
เพื่อส่งเสริมศักยภาพและการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทางชมรมเราได้มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนและชมรมเรายังได้มีการจำหน่ายหารายได้ของชมรมปัจจุบันเรามีเงินหมุนเวียนทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทได้นำเงินทั้งหมดเข้าฝากในบัญชีของชมรมมีการเบิกจ่ายสองในสามมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนค่ะ
โปร่งใสตรวจสอบได้ไว้ใจได้ค่ะ
ก่อนที่สามก่อกิจการ
ก่อกิจการ
ชมรมของเราดำเนินกิจกรรมตามสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรมของเรามีกิจกรรมมากมายในการสร้างโอกาสไม่ว่าจะเป็นการจัดรายการ ดี เจ To Be Number One และสวมเสื้อ To Be Number One ในทุกในทุกวันพฤหัสบดีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ Facebook Fanpage และไลน์กลุ่ม To Be Number One ชุมชนตำบลแม่ต้าน กิจกรรมเยาวชนต้นกล้าต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมรณรงค์รับสมัครสมาชิกและสร้างเครือข่าย To Be Number One ค่ะจากการก่อตั้งชมรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะคะจากเดิมเรามีสมาชิกเพียงแค่ สามสิบสอง คนค่ะแต่ ในปัจจุบันนะคะ เรามีสมาชิกมากถึง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ คน จากจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนจากปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เราได้ขับเคลื่อนกิจกรรมได้อย่างช้าลงแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเราเพราะเราทำ To be number one ด้วยหัวใจทำให้เราขับเคลื่อนกิจกรรมได้ดังนี้โครงการพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ของสมาชิกโครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างความเข้มแข็งค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำ To be number one กิจกรรมจิตอาสาเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกันฉีดวัคซีนและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเก็บขยะบนท้องถนนกิจกรรมจิตอาสาสร้างไฟสร้างป่าอนุรักษ์ต้นน้ำผลการดำเนินกิจกรรมทำให้สมาชิกมีความพึงพอใจมากที่สุดคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ
นอกจากนี้เรามีการดำเนินงานกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To be number one เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันตามแนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ซึ่งในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นชมรมของเราได้มีการพัฒนาระบบออนไลน์ให้คำปรึกษา เก้าสิบแปด คนกิจกรรมสร้างสุข สองร้อย คนกิจกรรมแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว เจ็ดสิบหก คนซึ่งเราได้รับความพึงพอใจมากที่สุดคิดเป็นร้อยละร้อย
ร้อยละร้อย
นอกจากนี้เรามีการดำเนินงานโครงการ
ใครติดยายกมือขึ้น
ชมรมของเรามีระบบคัดกรองช่วยเหลือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงการใช้สารเสพติดด้วยผ่านระบบ
One Hospital One Community หนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งชุมชน
ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นเราไม่พบสมาชิกที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือถ้าหากเราพบเราก็จะมีการประสานไปยังโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไปจากการดำเนินงานของเราอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สมาชิกของเรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทั้งในด้านการแสดงออกและความคิดและที่สำคัญนั้นเยาวชนในชุมชนมีภูมิคุ้มกันที่จะต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่จะเข้ามาในชุมชน
ยุทธศาสตร์ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรมของเรานะคะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานของ To be Number One ในจังหวัดตากจำนวน ยี่สิบสาม ชมรมค่ะเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดตากก้าวเข้าสู่การประกวดแข่งขันระดับประเทศจากการดำเนินงานของชมรมเรานะคะทำให้เรามีการสร้างเครือข่ายภายในตำบลของเราครบทุกหมู่บ้านค่ะทั้งหมด สิบ หมู่บ้านนอกจากนี้นะคะเรายังได้มีการศึกษาดูงานตามเครือข่ายต่างๆดังนี้ค่ะเครือข่ายชมรม To be Number One จังหวัดขอนแก่นจังหวัดระยองจังหวัดน่านจังหวัดแพร่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นและชุมชนบางมะค่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเรานะคะยังได้เข้าร่วมมหกรรมรวมพลคน To be Number One ที่เมืองทองธานีเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะ
และในส่วนของนวัตกรรมนั้นเรามีกิจกรรมกลุ่ม Bike for Friend To be for One ปั่นด้วยใจปั่นด้วยรักเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์และเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายเข้ามาเป็นสมาชิกเป็นกิจกรรมที่เกิดจากความตื่นตัวของผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยและสนับสนุนเปรียบเสมือนโซ่ที่คอยขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งผลให้สมาชิกของเราเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา
To be for one ไปด้วยนะ
ครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งในทางกลับกันเยาวชนหันหลังให้กับยาเสพติดที่จะเข้ามาแพร่ระบาดในชุมชนเปรียบเสมือนห่วงโซ่ความดี To be number one และชมรมของเรามีการขยายเครือข่ายไปยังชุมชนรอบข้างปัจจุบันเราสามารถสร้างเครือข่ายรวมทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ชมรม ถ้าหากเปรียบชมรมของเราเหมือนจักรยานหนึ่งคันเราก็คือจักรยานที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน
การบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลแม่ต้านมีกำเนิดการจัดทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนรวมเป็นกรรมการที่ปรึกษาและสนับสนุนงบประมาณและงานวิชาการรวมถึงร้านค้าในชุมชนผู้ให้การสนับสนุนอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมเราทุกกิจกรรมตามแนวคิดเด็กทำผู้ใหญ่หนุน
สำหรับผลการดำเนินงานของชมรมเรานะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการทั้งหมด สิบเก้า กิจกรรมคิดเป็นร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่งเรามีการประเมินความพึงพอใจซึ่งเราได้รับความพึงพอใจในระดับดีมากค่ะเรามีการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์มาใช้ในการพัฒนาชมรมนะคะจากข้อเสนอแนะของท่านคณะกรรมการสมาชิกและก็ภาคีเครือข่ายนะคะจากการประเมินผลในปี หกสี่ เราได้นำมาปรับปรุงแผนกิจกรรมในปี หกห้า เพื่อให้ตรงตามความต้องการของสมาชิกและพัฒนาแผนในทุกๆปีค่ะ
และในส่วนของกิจกรรมเด่นของเราเนี่ยก็คือหนึ่งกิจกรรมจุดเทียนเติมไฟจุดไฟเติมฝันเป็นกิจกรรมที่ถ่ายทอดความเป็น TO BE จากพี่สู่น้อง
กิจกรรมที่สองดาวกระจาย To be number one ยังเป็นกิจกรรมการรับสมัครสมาชิกตามหมู่บ้าน
กิจกรรมที่สามกิจกรรมพลังรักและความสุขเป็นกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการทำงานเป็นทีม
กิจกรรมที่สี่กิจกรรม Match for Friends เป็นกิจกรรมสร้างเครือข่ายใหม่
ผลการดำเนินงานภายในชมรมสมาชิกของเราได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศแต่นั่นก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราเป้าหมายหลักของเราก็คือสมาชิกมีความ
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำมีความอาสา
ช่วยเหลือสังคมมีความรับผิดชอบและห่างไกลจากยาเสพติด
และที่สำคัญชมรม TO BE NUMBER ONE บางคูให้แม่ต้านที่เรารวมกันสร้างได้รับรางวัลหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง
แผ่นดินทำแผ่นดินทอง
รองชนะและอันดับหนึ่งระดับประเทศจากกระทรวงมหาดไทยและชมรม TO BE NUMBER ONE บางแม่โพได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดระดับอำเภอผลการดำเนินงานภายนอกชมรม เราได้ เผยแพร่ ผลการดำเนินงานของชมรมให้กับศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบาป้อยอาลูและได้ต้อนรับบุคลากรคณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต้านได้เข้ามาศึกษาดูงานด้วยนะครับ
สำหรับความต่อเนื่องของชมรมเรานะคะชมรมของเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมระยะยาวเพื่อแสดงถึงความยั่งยืนของชมรมค่ะเรามีการรณรงค์ในการใช้สื่อและ จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกเรามีการถ่ายทอดความเป็น To be number one จากรุ่นสู่รุ่นเรามีการส่งสมาชิกเข้าค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำ To be number one ณ เดอะไพรส์รีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีเรามีการจัดเป็นข้อมูลตรวจสอบและพัฒนาข้อมูลของสมาชิกให้เป็นปัจจุบันในทุกๆปีเรามีการปรับเปลี่ยนสมาชิกตามระเบียบวาระและเรานะคะยังมีการจัดทำโรดแมปในการพัฒนาชมรมเพื่อมุ่งสู่ระดับยอดเพชรให้ได้เป็นยุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ
และในส่วนของการพัฒนานั้นเรามีการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายภายในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องถึงแม้ในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชมรมของเราจะเป็นเขตพื้นที่สีแดงแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะเรามีหัวใจรักที่จะทำ To be และในปัจจุบันนี้นั้นการดำเนินงานของเราต่อเนื่อง ซึ่งในการแข่งขันระดับประเทศที่ผ่านมานี้ชมรมเครือข่ายของเราสามารถก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศมากถึง ห้า ชมรมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทจังหวัดตากชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย โรงเรียนอุ้มผาง และเราขอสัญญาว่า
เราจะมุ่งมั่น
พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง
เพราะเราคือ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลแม่ต้านภายใต้วิสัยทัศน์เก่งดีมีสุข พวกเราขอตั้งปณิธานที่จะเสียสละร่วมกันคิด ร่วมกันทำสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์และดีงาม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ตามรอยพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ตลอดไปครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ตาปลือและขอบคุณครับ